การโจมตีทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ได้สร้างความวุ่นวายอย่างมาก ในสนามบินยุโรปหลายแห่งรวมถึงสนามบิน Heathrow ในลอนดอน สนามบิน Brussels และสนามบิน Berlin ซึ่งส่งผลให้เที่ยวบินหลายเที่ยวต้องล่าช้าหรือถูกยกเลิกในวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่สิ่งที่น่าสนใจ และเป็นจุดที่หลายคนอาจมองข้ามคือการโจมตีนี้เกิดขึ้นกับผู้ให้บริการระบบเช็คอินและขึ้นเครื่องบินที่สำคัญรายหนึ่งซึ่งทำให้ระบบอัตโนมัติทั้งหมดไม่สามารถใช้งานได้และต้องเปลี่ยนมาใช้วิธีการเช็คอินและขึ้นเครื่องแบบแมนนวลแทน Collins Aerospace บริษัทที่รับผิดชอบระบบเช็คอินและขึ้นเครื่องบินให้กับสายการบินหลายแห่งทั่วโลกกำลังเผชิญกับปัญหาทางเทคนิคที่ส่งผลกระทบต่อการให้บริการในสนามบินใหญ่หลายแห่ง โดยสนามบิน Heathrow ได้ออกประกาศเตือนล่วงหน้าว่า อาจเกิดความล่าช้าในการเดินทางของผู้โดยสารที่ต้องออกเดินทางในวันดังกล่าว บริษัทแม่ของ Collins Aerospace คือ อาร์ ที เอ็กซ์ ยังไม่สามารถให้ความเห็นใดๆได้ทันที เนื่องจากเวลาทำการในสหรัฐอเมริกายังไม่เริ่มต้นในขณะนั้น สนามบิน Brussels ได้แจ้งผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการว่าการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งนี้ทำให้ระบบอัตโนมัติทั้งหมดหยุดทำงานส่งผลให้ต้องใช้วิธีการเช็คอินและขึ้นเครื่องด้วยมือเท่านั้น ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อกำหนดการบินและทำให้เที่ยวบินหลายเที่ยวต้องล่าช้าหรือยกเลิกไปโดยปริยาย เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อกำหนดการบินและน่าเสียดายที่จะต้องมีเที่ยวบินล่าช้าและยกเลิกเกิดขึ้น ผู้ให้บริการกำลังเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่เพื่อให้กลับมาใช้งานได้โดยเร็วที่สุด ข้อความจากสนามบิน Brussels ระบุ สำหรับผู้โดยสารที่มีเที่ยวบินในวันเสาร์สนามบิน ที่ได้รับผลกระทบแนะนำให้ตรวจสอบสถานะเที่ยวบินกับสายการบินก่อนเดินทางมายังสนามบินเพื่อป้องกันความไม่สะดวกและความสับสน สนามบิน Berlin ได้ติดแบนเนอร์แจ้งเตือนบนเว็บไซต์ว่าเนื่องจากปัญหาทางเทคนิคที่เกิดขึ้นกับผู้ให้บริการระบบที่ดำเนินงานในหลายประเทศยุโรป ทำให้เวลารอเช็คอินนานขึ้น เรากำลังเร่งหาทางแก้ไขอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุด ในเยอรมนีไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ตามคำกล่าวของโฆษกประจำสนามบินขณะที่เจ้าหน้าที่จากศูนย์ควบคุมปฏิบัติการของสนามบินซูริกก็ยืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบเช่นกัน นี่คือเหตุการณ์ที่ชวนให้ตั้งคำถามว่า ในยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญต่อการเดินทาง และการขนส่งสาธารณะการพึ่งพาระบบอัตโนมัติมากเกินไปอาจทำให้เกิดความเสี่ยงที่ไม่คาดคิดได้หรือไม่ และเราควรมีมาตรการป้องกัน หรือแผนสำรองอย่างไรเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ลักษณะนี้ในอนาคต คุณคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการของสนามบิน และผู้ให้บริการในครั้งนี้ แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง